ตืด
อ้าวเกมมาแล้วเหรอ
เกมมาแล้ว เมื่อไหร่จะเฝ้าจอครับน้องเมื่อไหร่จะเฝ้าจอ
มัวแต่ดู ผมมัวแต่ดูคลิปอยู่ครับ
รอบนี้ผีเป็นแจ็คเฮ้ยคลิปอะไรอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยตกใจแม่ง
ตกใจอะไรน้อง
ไอ้เหี้ยจะอยู่งูโผล่ที่นะ
<laughs> ไอ้งูได้หายใช่ไหม เหมือนกันตอนมาเล่นก็ตกใจงู
เออ
เอ้ามันเป็นงูเหรอไม่ใช่มือเหรอ
ไม่อ้าวว่าเป็นมือวะ
ไม่รู้อ่ะอันนี้เห็นเป็นงูอ่ะ
เออมันเห็นเป็นงูอ่ะเดี๋ยวนะเราต้องเดิน
เห็นมันเป็นมือโปรย กลีบกุหลาบ
เออเอ้ยไม่รู้ว่ามันมีสองไข่วะมันมีไข่สองแบบอย่างเงี้ยปะ
เจอแต่มืออะ
ไม่รู้
ไม่เคยเจองู
เป็นทั้งงูเป็นทั้งปู อะไรวะนะ ลิ้นเปี้ยแล้วใครมาโดนไล่อยู่วะน่ะ
อยู่ไหน ไม่รู้
ดีละดีละ
ทหารรับจ้างทหารรับจ้างโดนไล่อยู่เดี๋ยวปั่นเอง ไปรวมพลังกันปั่นมะ
เฮ้ย
เออ
พี่จะปั่นช้ากว่าสาวบาร์ไม่ได้
เราแหละ บ้าน
รวมกันปั่นเครื่องแรกๆเลยเหรอ
คีเท่าไหร่แล้ว อ๋อ11เดี๋ยวแซงไปนายเราต้องปั่นแซงไอ้คีวะ
ไปปั่นรวมกันเครื่องแรก
โอ้ยอย่าไปเจอช็อตดีวะ
<laughs> โคตรแย่เลย
ทุกคนมันมีคน
กดผิดครับกดผิดครับกดผิดครับกดผิด
ปล่อยชอทุกคน
ผมไม่ได้เนี่ยผมกดเช็คตั้ง60ไปนะผมไม่ได้ปล่อยฮัลโหล
อย่ามามันมีคนดูคลิป อุ้ย51แล้วเนี่ย เฮ้ยห่างกัน25แซงมาได้อยู่แซงมาได้อยู่
เฮ้ย
เฮ้ยหัวใจเต้นวะ
เฮ้ยมันมา
ไม่มาไม่มาไม่มาเชื่อกูไม่มาไม่มา
สักพักตีหลังฮานะ
ไม่มาไม่มาเชื่อใจดิ เห็นไหมไปแล้วล่ะ
<laughs> เชื่อใจไม่ได้
หนี <coughs> อุ้ยไป ไปเครื่องต่อไปกัน
เอ้ยนี่ถ้าเดินตรงไปเจอเครื่อง
ไปดิ แต่ถ้าเดินตรงไปก็เจอผีเหมือนกันนะ
<laughs>
<laughs> จะไปกลัวใช่ไหม
เอ้ยไม่พูดเฮ้ยนี่ไงสองเครื่องเลยนี่ติดกันเลย
เออเอ้ยคนละเครื่องกันได้จองเลยจองเลยคนละเครื่องเลย
เดี๋ยว
เนี่ย
เดี๋ยวเรา
จองเครื่องนี้
เป็นมือ
เครื่องไกลเองไหนเครื่องใกล้นะ
โอ้ยมันสามเครื่องติดเลยนี่หว่า
เฮ้ยเอสคีมาอีกเครื่องหนึ่งดิเราจะอยู่ข้างๆกัน
เดี๋ยว ไปเครื่องนู้นดีกว่า
เอ้าทำไมเป็นอย่างนี้เรา
<laughs>
<laughs> ไม่เหมือนที่คุยกันไว้
อันตรายอยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่อันตรายหรอก
เฮ้ยไม่
อืม
เอ้าแล้วถ่ายแล้วจ้างมารอดได้ไงวะเนี่ย
แน่
เนอะผมหิวไงโอ้เมื่อกี้ผมหิวมันไล่พี่กลับไปไล่พี่เครื่องนี้ก่อน
แบบนึงนะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่า
เครื่องนี้ดีกว่าเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าไม่เอานะไม่จริงหรอกนะ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยได้ไงเรียบร้อย <laughs>
แล้วทำไมมันเห็นหนูวะ วิ่งสิโว้ยวิ่งกับตัวฉัน โอ้ย
โอ้สบายเลยครับเห็นใครวิ่งอยู่ไม่รู้ครับ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิดว่าบิ๊กแล้วจะชนะฉันได้เหรอ
ชิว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 
เฮ้ยชิปอาก
โอ้อะไรเนี่ยโอ้
โอ้ดูงี้ไปเครื่องไกลดีกว่า
ผมบอกแล้วว่าเครื่องนั้นมันอันตรายไม่เชื่อผม
ได้ได้ได้ตีคิกเก็ตช่วยหน่อยนาย
กำลังไปครับ
เออ
ไม่ทันด้วยอุ้ยมันมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันมามันมา
เฮ้ยได้ได้เราเคยเห็นเขาเป็น professional มันตีคิกเก็ตเรากระโดดมาทางเราได้เว้ย
<laughs> มันไม่มามันไม่มาดิมันไปแล้ว
เฮ้ยนายมันรู้เหลี่ยมนายมาช่วยก่อนมาล่อซื้อก่อนเดี๋ยวพี่คีช่วยเราไม่ได้ เออ
เฮ้ย
เฮ้ยนายตีคริกเก็ต stun มันให้หน่อยเดี๋ยวคีช่วยเราไม่ได้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ขอแม่นๆขอแม่นๆยังก็จะว่างอ่ะ
ไอ้เหี้ยนั้นมันจุกอยู่หลังต้นไม้อีเวน
เร็ว กูจะตายแล้วเนี่ย ไปแล้ว
เอ้า
พิเก็ตฟาดซะหันนะ
เออ
หันไอ้นี่เลยหันเจิกเลยหันเจิกเลย
คริกเก็ต คริกเก็ตช่วยด้วยคริกเก็ตช่วยด้วย
สองวิสองวิสองวิ
มันฟิก
สองวิ
มันฟิก มันฟิก
อย่ามายุ่งกับผม7 วินะทิกเก็ต7
ไป
วินะ
คริกเก็ตเร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยโดนเลย
เอ้า ว่าแปลกๆนะ
อ๋อกลับมาหาแล้วเหรอไปไหนมาน่ะ โอ้
ผมก็บอกอยู่ว่า7 วิ
ผมก็บอกอยู่ว่าเร็วกว่านี้ได้ไหม
มันเร็วได้อะไรแล้ว
สตาร์เบิร์สตรีมอะไปแล้วเนี่ยอยู่ไม่ใช่ลูกคนไปแล้วไปแล้ว
ไปไปพี่เข้าไปในอาคารเข้าไปในอาคารเลย
ได้เจอกันชั้นสองเจอกันชั้นสอง
ชั้นนี้แหละห้องนี้แหละฮิวเลยฮิวเลยพี่ตรงนี้เลย
อ๋อเหรอเอาเลยกลางบันไดก็ได้เอ้ยไม่เอาดีกว่าชั้นสองแหละมุกสวยเฮ้ยมาไล่ไอ้นั่นอยู่มาไล่ไอ้นายอยู่จังหวะนี้แหละช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เออเออมัน มุมมันดีมุมมันดี ฮิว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 
เออสวยสวยสวย ว่าจะมานั่งเล่นด้วยเฮ้ยยินดีต้อนรับการเล่นนะปิงไม่เยอะเหรอ
มามา
เอามีคนมาช่วยเหรอ
ใช่มีคนมาช่วยเราแล้ว <laughs> จะบอกนะว่ามีคนช่วย
ก็คนที่ไปช่วยอะแหละคนที่ล้มเมื่อกี้แหละ ก็คนเดียวกันแหละมันช่วยสองคนเลยเมื่อกี้
อุ้ย เฮ้ยอยู่ไหนวะอ๋อทางแล้วมาวะ หาเครื่องปั่นไฟ
โอ้เล่นในคอมแล้วไปดูหน้าจอเลยโอ้ไปหาเข้าไอ้นี่ดีกว่า
เอ้
ไปแล้วไปแล้ว
ยไปไปเดินก่อนเดินก่อนเดินก่อน
เออ ใครจะตายไหนไม่รู้รู้แต่ไปช่วยแล้วไม่ช่วยแล้วไม่ช่วยแล้วแล้วจะปั่นไฟ
เอ้ากดตีนี่พอดี
เฮ้ยไม่มีใครช่วยทหารรับจ้างทุกคน
กูเดินไปช่วยบอกไม่ไปช่วยกูปาก
นี่ <laughs> ไป เอาไอ้นายมาตายคนแรก
ตายดิ <laughs> เดินไปโดนทันที
ปล่อยปล่อยปล่อยตายก่อนขอไอ้นี่ในคอม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนายไม่เป็นไรเราจะพายที่ชนะกลับไปการเสียสละของเราจะไม่สูญเปล่าเว้ย เฮ้ย
แซดครับ
เอ้ยอย่าแซดไปน้องอย่าแซดไป พี่จะดูแลเอง โอเค
เขาเอาผู้เล่นกลับมาเล่นมาทรมานเขา
ไม่ได้ทรมานก็แค่กดแรง
เดี๋ยวรีดิสแป๊บนึง
ได้แหละรีอะไรรีแหละ
อุ้ยบิงบิงบิงพี่บิง
ก็บอกอยู่ว่ามันเอาบิงมาไม่เชื่อไงไม่เชื่อ
มันบิงแล้วกูบอกว่ามันบิงแล้วเฉย
เฮ้ยอย่าตะโกนใส่เขาดิเขากลัว
กูจะตะโกนพวกมึงเนี่ยบอกว่ามันเอาบิงมา
<laughs> ทำอะไรผิดอ่ะ รับจ้างกำลังไปหา
<chuckles> ทำไมเมื่อกี้มันบอกขึ้นไปหาบอกว่าขึ้นปั่นไฟอยู่นะ
ทหารรับจ้าง
<laughs>
กำลังไปช่วยทหารรับจ้างรอแป๊บ
<chuckles> ไปช่วยทหารรับจ้างไปช่วยฮิวทหารรับจ้าง <chuckles>
ไปหิวนั่นแหละ
เอาแล้วไม่มาช่วยกู
โอ้ ทหารรับจ้างบอกว่าไม่ต้องทหารรับจ้างไม่ต้องบอกว่าไม่ต้องหิวเดี๋ยวปั่นให้เราไปปั่น
<chuckles> อะไรไม่ บอกไม่ต้องฮิวไปปั่นอะไรเนี่ยอะไรพี่แก้ตัวดีๆดิแก้ตัวดีๆ
เออหุย ไอ้เหี้ยลูกคริกเก็ตนายยังเหลืออยู่ในไอ้นี่เราอยู่เลยวะในจอเราอยู่เลย เราจะเก็บลูกคริกเก็ตดีมาก8-5 แล้วเปิด5แล้ว
มันจะมันจะมันจะล้มไหมเนี่ย
เออ ไป
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยรอแล้ว
โอ้ย
ไป โอ้โหเราต้องชนะเราจะให้การเสียสละของนายสูญเปล่าไม่ได้ เฮ้ยอะไรมันจะเต้นวะไม่มีหรอก เฮ้ย ไม่มีนะไม่มีนะ ไม่มีใช่ไหมโอเค
เฮ้ย
มันระแวงเลย
ว้า
ไม่ฟอก
ไปเลยไปเลย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ลืมความเวอร์วาง
ฉันกำลังรีบ
อ่า
ไปหาฟอก
รีบมาช่วย
รีบเปิดประตูอยู่
<laughs> มันไปแล้วพี่มันไปแล้ว
ชิบหายแล้วไอ้ฟอก ทำไมมึงตายเร็วอย่างนั้น
ก็ไม่มีใครมาช่วยก่อนหน้านี้มันเลยเฟสหนึ่ง
ขอโทษฟอกเราจะทำให้อย่างน้อยเราจะไม่ให้การเสียสละของนายสูญเปล่า เฮ้ย เราต้องทำให้ถูกต้อง
<laughs> นี่ นี่ไม่มาช่วยแต่แรกไงมันก็เลยตายไว
เฮ้ยแต่เราเสมอนะเสมอแปลว่าชนะมึงกูจะบอกให้
<chuckles> เสมอมัน
แชร์ลงเฟซเลยตานี้แชร์ลงเฟซ
อาจจะแปลว่าชนะแต่มันไม่ดีเท่าชนะไงนะ
ชนะนั่นแหละถูกแล้ว
<chuckles> ไม่เหมือนกัน